ลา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 
ใครมันลั่นลาตรงนี้วะเนี่ย
ลาลาลาอู้เจ็บหัวโอ้ยอุ้ยแล้วก็ว่าป้องแมงโอ้ยโอ้ย โอ้สำหรับกระบายครั้งสำหรับแม่ค้า PE 0.10.0 นะครับโอ้ยยาอะไรเนี่ยอุ้ย
โอ้ยนี่มันเซิร์ฟพี่ เอ้าใครวางรางเอาพี่เอง สวัสดีครับคุณต้องการอะไรครับตอนนี้แบตผมเหลืออยู่5 เอ้ย 15%
แบตเตอรี่เขากากมากครับคุณ NICK ครับเขาจะออกมาแต่เขาไม่เตรียมตัวหรอครับ ไม่ไหวไม่ไหว
แป๊บ เปิดไบนิตให้สุดด้วย คือตอนนี้เปิดเห็นมือเห็นมงเห็นมือไม่ได้แล้วเลื่อนลงไม่ได้แล้วเนี่ยตอนนี้โอเคเลื่อนลงได้แล้ว
ลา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 
มาตรงเคาน์เตอร์
ลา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 
ขึ้นไปทำอะไรข้างบนนะ
ลาจะเข้าห้อง ลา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 เอ้ยปิดประตูกัน
สวัสดีครับกลับมาพบกับผม NICK Lock Gamer และ Nater Gamer TV นะครับนี่คือเซิร์ฟที่ผมสร้างขึ้นเอง map นะครับเดี๋ยวผมแจก map นี้ให้นะครับให้กับท่านผู้ชมถือว่าเป็นการรีวิว 0.10.0 U2 เลยก็เป็นได้นะครับ
แล้ว
ฮัลโหลแมวเหมียว
อยู่ตรงเคาน์เตอร์นะครับ
อ่ะไหน สวัสดีครับคุณต้องการอะไรครับ <laughs> คุณต้องการ diamond ใช่ไหมครับได้เลยครับ
ผมขอสมัครงานหน่อยครับ
ผมจะเปิดกล่องคุณดิวให้นะครับเอา diamond ไหมครับเอากี่อันนะผมมี38อันคุณต้องการไหม
ผมว่า คุณเอามา2 อันพอครับ
ได้เลยครับคุณเอาไปขุดเองนะครับคุณเอา diamond คุณเอา pickaxe เหล็กขุดเอาเองนะครับหรือไม่คุณก็
ทุย
ไปเผาเองก็ได้นะครับเพราะมันเป็นอย่างนี้
โอเคครับ
ไอ้แบบนี้ไอ้แบบนี้
โอเคผมขอโคด้วยครับ
ไอ้แป๊บนึงเอาออกไม่ได้เอ้ยสีเลยเหรอ อ๋อไม่มีโคเดี๋ยวช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษให้ทุกคนนะครับไปขุดกันเองนะครับ ว่าจะต่อรางรถไฟไม่ได้ต่อเลยต่อไปแบบมาสิมาตรงนี้ดิเคาน์เตอร์พี่อะ ไปไหนแล้วเนี่ย เอ้ยออกไป เดี๋ยวไม่ต้องออกไม่ต้องออกอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวโยนให้
ไม่ เดี๋ยวคนผู้ชมจะหาว่าเรื่องล่วงละเมิดทางเพศของพนักงาน
โอ้ย เชื่อไหมเชื่อไหมไมครับเชื่อไหมไมครับเนี่ยมันเพศเดียวกันทุกคนเลย มันก็ยังผสมพันธุ์กันได้อะเอาสิ
ลาลาลาสวัสดีครับ
เอาไปเลยเอาไปเอาไปเอาไปได้เลยอยู่ข้างหลัง เห็นยัง
ลาลาลา
เดี๋ยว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 ใจเย็นๆเดี๋ยวเอาโคให้หาก่อน
นี่แหละครับ
หาให้
เฮ้ยเฮ้ย เสกมาจากไหน
ก็ไปฆ่าสลามมา
โอ้โหดูเขาเสกอะไรเนี่ย
ผมไปฆ่าสลามมาจริงๆนี่ไงทาน นะผมไปฆ่าสลามมาจริงๆนะเขาไม่เชื่อเขาก็แล้วแต่เขานะผมตอนนั้นผมลงผมเป็น 0.9.5 นะผมลง mod ไอ้นี่ไว้ลง mod 0.10.0 ไว้เนี่ยแล้วผมเจอสลามผมฆ่าผมก็ได้ไอ้สลามบอลนี่มานะครับ ถ้าแหลกก็ต้องขออภัยหน่อยนะครับ ขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ ไอ้บัดดี้สตีฟเพมเบอรี่ทีวี you know you know
ทุกคนครับถ้าเกิด subscribe คุณ NICK ครบ 20 เดี๋ยวคุณ NICK กับผมจะฉลองให้นะครับ
ถ่ายหนังครับถ่ายหนังถังนาย
ถ่าย
ผมจะถ่ายหนังนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์ผมนะว่าหนังไม่ดีนะครับ
เพราะผมทำไม่ดี ทุยไม่ใช่แล้วท่านผู้ชมครับ
ถ้าเก
ขอให้ดีๆ
ิดว่าท่านผู้ชมมีหนังอะไรเนี่ยครับหนังทำจาก Minecraft PE หรือ PC นะครับ ที่ดีกว่าผมก็เอามาให้ดูแล้วกันถ้าไม่ดีมึงอย่ามาคอมเมนต์ไร้สาระขอร้อง โอเค
มืดแล้วนอนกันเถอะโรงแรมมัน
เอา
นี่
แล้วมาดาดฟ้าทำไมเนี่ยตรู ไม่
<laughs> มันนอนดาดฟ้าเลยนะ
เออ เอาเตียงขึ้นมาให้หน่อยจีบิโก
ขี้เกียจ
จีบิจีบิโก
โอ้
เดี๋ยวไปนอน VIP ดีกว่า
โอ้พนักงานใช้ลูกค้าคิดได้ไงวะ
<laughs> อันนี้ก็เป็นแบบลูกค้าพันไอ้นี่ใช้งานใช้บริการตัวเอง เอ้ยเดี๋ยวเรามานอน RIP ดีกว่า RIP
VRIP
เดี๋ยวเราจะมานอน RIP กันแล้วเอ้ยไม่ใช่ยังไม่ตาย
คืออะไร VRIP
RIP ก็คือแบบว่า
ลงศพ
พูดเกี่ยวกับคนตายอะ RIP อุดอุดเจอะ นอนเลย ทำอะไร
ปั๊ม
อย่าเพิ่งปั๊มดินอนก่อน
ปั๊มไม่ได้อะ
นอนก่อน เชื่อดินอนก่อนมันจะปั๊มได้เก็บของด้วย
ดูดิ
เก็บของใส่กล่องด้วย นอนตื่นเช้ามาเดี๋ยวก็ปั๊มได้เชื่อเลย ว่าแต่ไดมอนด์หายไปไหนหมดอย่าบอกนะตอนนั้นใช้อะไรเล่นตอนนั้นใช้เอ้ยน้อยเช้าก่อนดิ
เรามีตัง2 บาทเนี่ย
เนี่ยนัดพี่เอา ขนมมาให้นัดอะตั้ง3ชุด
แตงอยู่
โนพอมแพม อะซัมซุงเดี๋ยวขอดูรุ่นนะซัมซุง SG G SMG เอ้ย SMG อ่ะปืนนี่ว่า
เฮ้ยทำไมเราปั๊มไม่ได้วะ
มา
เอ้ยปั๊มได้นี่หว่า
นั่นคุณอยากได้ไดมอนด์อีกบอกผม ผมจะไม่ให้ เพราะมันนั่นเป็นคือของยิวเขา รู้ไหมครับเขาใช้ตังค์ทั้งหมดเนี่ยซื้อบ้าน RIP เอ้ยไม่ใช่เขาซื้อบ้าน อ่ะเว้ยไออะ VIP ชั้นรองอันนี้นะครับ
เอ้ยพนักงานบุกรุก
<laughs> จะว่าแล้วมาเก็บค่าเช่า
เอากี่บาทครับ
ล้อเล่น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 อยู่ไปเถอะ
เอา อันนี้ขายบ้านหรือว่าเช่าให้เช่าเนี่ย
ให้ขายแต่ว่าไอเนี่ยนี่บ้านนัดเก่าเนี่ย ก็คือคนอื่นจะมาเช่าอยู่ก็ได้แต่ไม่ขายเพราะเป็นบ้านนัดหรือเปล่าเพราะว่านัดอะซื้อไงแล้วพี่
ซื้อให้เขาโอ้ยกำ
ไม่ใช่
ปวดหัวปวดหัว
ไอคนที่มาซื้ออีกรอบนึงก็ต้องจ่ายอีกรอบนึง
จ่ายให้เรา
ไม่ใช่จ่ายพี่นั่นแหละเพราะว่านัดอะยังไม่พี่ยังไม่ได้คืนเงินให้นัด กี่บาทวะ30เออ จะคืนห้องนี้ปะล่ะ จะคืนห้องนี้ปะล่ะ
เอาไปเก็บไว้ในกล่อง
ไม่ใช่จะคืนปะล่ะจะคืนคือนัดจะไม่มีสิทธิ์เข้าไปแบบเปิดกล่องนอนไม่ได้เลยนะเอาปะล่ะ
เอาดิ
โอเคเดี๋ยวคืน diamond ให้ 30
เปิดของดี เปิดกล่องดีกว่าว้ายเปิด
เปิดกล่องก็ไม่ได้นะ เปิดกล่องก็ไม่ได้นะ
<laughs> เข้ามาเปิดกล่องห้องเช่าเล่นเนี่ย
เข้ามาเปิดกล่องก็ไม่ได้นะ คือถ้าเกิดว่าถ้าพี่คืนเงินให้ไปก็คือแบบไม่ใช่ห้องเช่า
เดี๋ยวผมไปหาที่เคาน์เตอร์ครับ
แป๊บนึงนะ มัน30 diamond หรือว่า50วะ30
10ครับ50มันห้อง VIP ชั้นรองครับผมหาเงินได้ทั้งหมดเพราะอะไรรู้ไหมครับ
พบเสกครับ
เสกแฮปปี้แล้วครับ
เสกจริงคุณนะเขาเสก
เสกตอนไหนครับ 0.9.5 มันผมเสกไม่ได้
ปึ๊บนี่โยนไปแล้วหยุดอยู่ตรงรางรถไฟ นอรางรถไฟมีประโยชน์ครับ หมาน้อยอยากจะไปผจญภัยกับฉันไหม ห <laughs> มามองหน้า น่ารักว่ะ อยากเลี้ยงหมาจัง ไม่มีหมามีแต่ saddle ครับภาคนี้ เอามาทำแมวอะไรไม่รู้
ทำแมวไปผสมพันธุ์เป็น
What the matter
What the first thing
นะครับ ไอ้นั่นนะครับถ้าเกิดอยากให้บูมอนนะครับผมไม่จัดให้ครับ แต่ขนาดนี้ใครจะไปฟันมอนโดนวะ ขนาดฟันคุณนัทยังฟันแทบไม่โดน นะเพราะฟันเขามีน้อย
ตุ้ย
<laughs> นี่ก็คือโรงรถไฟเอ้ยอะไรวะ
ลองรถไฟแม่
สถานีรถไฟนะครับถ้า
งพูดหรอก
มันเป็นแบบไร้รางนะครับเดี๋ยวผมจะสร้างแบบมีรางไว้อีกแยกนะครับสำหรับคนที่ใช้ไม่เป็น
ไร้ราว ไร้ราวไร้ราง
นี่นะครับก็คือเป็นแบบ
ไร้ลาย
อ้ายตก
ไปตัดไม้ดีกว่า
เนี่ยนะครับได้ไอเดียมาจากพี่ดากี้เกมเมอร์นะครับส่วนเป็นคนแรกที่ค้นพบนั่นก็คือพี่แท็กเกิลนะครับพี่แท็กกับพี่ออยนะครับพี่แท็กเขาเจอ
พี่แท็กเคิล
bug นะครับก็เลยเอามาใช้พี่ออยก็เอามาประยุกต์ตาม
อุ้ยใครตกวะ
ใครตบไม่ได้ตบนั่นอะ
อ้ายโรบาย
บ้าไปแล้ว
จริงๆเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้
มันแหลกหรือเปล่าเนี่ยนะเดินท่านจะเดินไปเอ้ยมือแดง
คุณ NICK ครับคุณมาดูผมครับ
ครับ
มาตรงนี้ครับนี่ผมเดินออกมาจากโรงแรมครับอยู่ดีๆตู้มเอื้อหันมาไม่มีใครอยู่เลย
โดนประตูหนีบหรือเปล่าภาคนี้ประตูหนีบได้เคยลองแล้วโดนด้วยเคยโดนด้วย
ไหนยังไง
แบบมันจะบางครั้งเท่านั้นอะที่ประตูหนีบได้
ไหนไม่รีบเลย
อุ้ยแหลกเดินไม่ได้ มานี่ดินัดมาอยู่หน้าพี่ดิ
ครับมาแล้วครับ
<laughs> ขอตีรอบหนึ่งดิโอเคไม่แหลก เฮ้ยนัดมัน